สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2565 นะคะ จะเป็นการดูดวงโดยรวมเนาะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปก่อนที่จะดูไพ่หรือการเปิดไพ่อธิษฐานจิตนะคะแล้วนึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะท่านจะได้เปิดทางในด้านที่เราอยากจะรู้อยากจะทราบนะคะ การดูดวงของหมอจะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะสำหรับด้านการงานความรักโชคลาภนะคะ ปัญหาด้านสุขภาพ คนที่มีคู่ชีวิต คนที่มีครอบครัวแล้ว หรือคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนโสดสนิทนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะไปเปิดไพ่นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามเนาะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนของหมอ หรือเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอหมอจับไพ่สักครู่ค่ะ เรามาดูกันเลยเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าอะไรในเรื่องการงานนะคะ ในเดือนนี้เนาะจะประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จ ใครที่เคยบนบานหรือทานเจอยู่แล้วทานมังสวิรัติในเรื่องนี้ในการงานจะดีขึ้นหรือเคยบนบานเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้แต่คุณจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะความกังวลวิตกสูงในไพ่ขึ้นมา หรือไม่มีความมั่นใจก็ได้ในเรื่องการงาน ขอให้คิดว่าเราทำได้มีความมั่นใจในตัวเองแล้วเราจะประสบความสำเร็จค่ะสิ่งที่บนบานศาลกล่าวไว้อย่าลืมไปแก้บนนะคะ จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา บางคนเพ้อฝันอยากจะได้เงินก้อนหรืออยากมีลอตเตอรี่ความถูกหวยเลยเบอร์เนาะในไพ่ขึ้นมาจะได้รางวัลที่2ที่3ได้นะคะ แต่ไม่ใช่รางวัลที่1ในบางคู่บางกรณีเนาะที่หมอบอกถ้ามีบุญสัมพันธ์กับหมอก็ขอให้ได้รางวัลที่2รางวัลที่3นะคะ สิ่งที่หมอจะบอกเนาะถ้าเกิดบอกกล่าวโชคลาภหรือทานเจมังสวิรัติเฉพาะวันเกิดเราเนี่ยจะดีค่ะ ดวงจะหนุนเรื่องการงานการเงิน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จได้ก้าวขั้นก้าวกระโดดในเรื่องการงานก็ได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะ ระวังเรื่องระบบลำไส้นะคะ การขับถ่ายหรือทานอาหารที่เป็นพิษนิดนึงระวังนะคะ ท้องเสียนะกระเพาะปัสสาวะอะไรต่างๆ ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วในเดือนนี้จะไปในทิศทางที่ สงบกันมากขึ้นไม่มีปากมีเสียงไม่ทะเลาะวิวาทเลยรู้สึกว่าโอเค คิดอะไรคิดไปในแง่บวกพลังด้านดีๆเข้ามาเนาะสำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในบางคู่บางกรณีอาจจะรักๆเลิกๆหรือบางคนตกไปเป็นมือที่2ที่3ได้ในไพ่ขึ้นมาให้ระวังไว้หน่อยเนาะบางทีเราไปรักแอบรักเขาคนมีเจ้าของแล้วก็ได้หรือคนมีเจ้าของแอบมารักเราให้ระวังไว้นิดนึงดูให้ดีๆนะคะ อย่าผิดศีลเนาะข้อ3มันจะได้ไม่เป็นบาปต่อเรา คนที่โสดสนิทมีโอกาสได้พบรักทางไกลเป็นชาวต่างแดนได้ไหมได้จะเป็นคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาคุณอาจจะได้สวมแหวนแต่งงาน หรือว่าอะไรเร็วๆนี้ในไพ่ขึ้นมานะคะหรือมีโอกาสได้จดทะเบียนสมรสแบบเงียบๆก็ได้บางคู่บางกรณีประสบความสำเร็จนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะ ขอให้คุณรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปหมอนิ่มอนุโมทนาบุญขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกัน